พัชรจุฑาคงกระพันเฉือนเพลย์ออฟคว้าแชมป์รายการที่ สี่สิบ สิงห์ เอ็น เอส ดี เอฟ ชลบุรีเลดี้แชมเปี้ยนชิพที่เทรเชอร์ฮิลล์นายรังสฤษดิ์ ลักษิตานนท์นายกสมาคมกีฬากอล์ฟดึงรุ่นพี่ติวเข้มสวิงทีมชาติไทย ตั้งเป้ากว่าสี่ทองซีเกมพร้อมเสริมแกร่งลุยแข่งรายการใหญ่ต่างแดน
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์
ไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ ดื่มดู จะรู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
ทั้งสามคนเก็บพาไปได้ส่วนครั้งที่สองกลับมาเล่นที่หลุม สิบแปด เช่นเดิม แต่เจาะตำแหน่งหลุมใหม่ โดยพี่มาและฐานิตาตีไม่ออนส่งผลให้พัชรจุฑาที่ตีออนคนเดียว ยิงเบอร์ดี้ไซฮิลระยะ เก้า ฟุตลงไปคว้าแชมป์อาชีพรายการที่ สี่สิบ พร้อมเงินรางวัล สองแสน บาท ไปครองขณะที่พี่มาและฐานิตารั้งอันดับสองร่วมรับเงินรางวัลไปคนละ เก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท นายรังสฤษดิ์ ลักษิตานนท์ นายกสมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ดูแลการเก็บตัวฝึกซ้อมของนักกอล์ฟที่เข้าแคมป์ทีมชาติไทย เพื่อเตรียมลงแข่งขันมหกรรมซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทย เป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมดึงรุ่นพี่นำประสบการณ์ติวเข้มบวกเทคนิคทีมโค้ชเสริมความแข็งแกร่ง ส่งลุยรายการใหญ่ในต่างแดน วางเป้าหมายกวาดสีทองซีเกมที่ไทย เป็นเจ้าภาพปลายปีนี้ โดยในแคมป์ครั้งที่ สี่ ทางทีมโค้ชได้เพิ่มโปรแกรมพัฒนานักกีฬาในทุกด้านทั้งการฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น เสริมจุดอ่อนต่อยอดจุดแข็งเสริมเรื่องของพละกำลัง และสภาพจิตใจเพื่อให้นักกีฬาได้ต่อสู้กับเกมที่กดดันและสา